สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสาร หลังเกมแมนยูรัวชนะแอสตัน 1-3 เย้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 เกมนี้แมนยูเริ่มต้นได้ดีทำเกมบุกใส่แอสตันวิลล่าแต่ยังไม่มีจังหวะจะแจ้ง ก็เลยไม่ได้ยิงนำจนนาทีที่ 24 ทีมเยือนส่งบอลกันผิดพลาด และเป็นเบอร์ทานตาโอเล่ส่งบอลสู่ก้นตะข่ายเจ้าบ้านขึ้นนำทันที 1-0 จากนั้นวิลล่าเป็นฝ่ายกดดันอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสได้ประตู 2 จังหวะเช่นเดียวกัน ปีศาจแดงที่เกือบได้ประตูตีเสมอ แต่ยังทำไม่ได้ก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ 1-0 แอสตันวิลล่านำอยู่ เริ่มครึ่งหลังโอเล่กุนนาโซชา แก้เกมให้ลูกทีมไปวิ่งแก้ผ้า เอ้ย ไม่ใช่ แก้เกมให้ลูกทีมเปิดเกมรุกเข้าใส่ทันที จนนาทีที่ 52 ปอป็อกบาถูกสกัดล้มลงในเขตโทษ ไม่ต้องสืบว่าใครจะยิงครับ เป็นแฮร์รี่แม็กไวร์ขึ้นมายิง ไม่ใช่ เป็นบรูโน่เฟอร์นันเดส ตีเสมอได้ในจังหวะนี้ 1-1 จากนั้นทีมเยือนแซงขึ้นนำได้สำเร็จในนาทีที่ 56 ด้วยเมสันกรีนวูด เพิ่งไปบนมาครับ ขอนัดนี้เลยแซงได้ และในนาทีที่ 86 เอดินสันคาวานี่มงตอกฝาโลง ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมาชนะ 3-1 ที่ถิ่นแอสตันวิลล่า สถิติพบกัน 6 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม สิงห์ผงาดชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ส่วนแมนยูเก็บชัยชนะได้ถึง 4 นัด แม้แอสตันวิลล่าจะฟอร์มดีในระยะหลัง แต่ดูจะเป็นรองแมนยูอยู่เยอะ และน่าจะเป็นทีมเยือนที่บุกมาเก็บ 3 แต้มได้ โดยการบุกแซง 3-1 ครับผมก็ให้คะแนนนักเตะแมนยูเป็นคนที่ 1 ก่อนเลย ดีนเฮนเดอร์สัน ไม่อาจโทษเจ้าตัวได้ ที่เสียประตูให้กับเบอร์ทานตาโอเล่ในครึ่งแรก เขายังมีจังหวะบินสวยๆให้เห็นอยู่เหมือนหงส์ล่อนปีกในครึ่งหลัง ส่วนอารอนวานบิสซาก้า 8/10 เติมขึ้นไปมีส่วนร่วมกับเกมที่กราบขวาต่อเนื่อง กระทั่งทำแอสซิสต์ให้กับเมสันกรีนวูดที่เป็นประตูขึ้นแซงนำ 2-1 นะครับ วิกเตอร์ลินเดเลิฟ 7/10 สกัดบอลไม่ขาดในจังหวะที่เดวิสเผาเครื่องใส่ครับ มาต่อกันที่แฮร์รี่แม็กไวร์ แฮร์รี่แม็กไวร์ 7/10 เป็นผู้นำในแผงแบ็กโฟร์ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกม เพราะได้รับบาดเจ็บนะครับแฮร์รี่แม็กไวร์นี่ ก็มากันที่ลุคชอ ลุคชอนี่ 8/10 เลยวันนี้ ลอยสูงประสานงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆครับวันนี้ มีส่วนร่วมกับเกมรุก นึกว่าเป็นปีกไปละ แม่ที่ไหนได้แบ็กซ้ายนั่นเองครับ สกอตแม็กโทมิเน่ 7/10 ประคองแดนกลางอย่างเดียวนะครับ ตัดเกมของวิลล่าได้บ่อยครั้ง แล้วก็อย่างอื่นไม่ทำอะไรเลย เดินโชว์ตัวครับผม <laughs> แล้วก็เฟร็ดครับ เฟร็ดนี่ก็ 7/10 นะครับ เป็นของเหมือนแบบทำได้ดีกับบทบาท พึ่งงานไล่บี้ที่แดนกลาง และคอยตัดเกมเชื่อมจังหวะไปหน้านะครับ เฟร็ด ก็เล่นได้ดีวิ่งคึกขนองดีครับวันนี้ มาต่อที่เมสันกรีนวูดครับ 8/10 วูบวาบเหมือนเดิมครับ ยิงนกตกปลาไม่ใช่ พาบอลตะลุยไปข้างหน้าด้วยตัวเองและเคลื่อนที่หาพื้นที่ได้ดีครับ ในวันนี้ อันตราย ใช้ทักษะเฉพาะตัวบ่อยครั้งมากวันนี้ ไปต่อที่บรูโน่ แฟร์นันเดส 8/10 รับบทบาทในเป็นจอมทัพ จังหวะบุก ให้กับทีมเช่นเคย ขับเคลื่อนประสานงา กับแรชฟอร์ดอย่างโดดเด่นมากวันนี้ หลังจากที่ยิงจุดโทษ ตีเสมอได้ 1-1 มาต่อกันที่คนนี้ขาดไม่ได้เลยครับ ป๊อกเด้ง พอป๊อกบาครับผม ไม่ใช่เด้งนะ นี่ก็ยังไม่ต่อสัญญาเลย น่าจะไปมาดริดแล้วแหละผมว่าพอป๊อกบา ก็รอดูข่าวกันต่อไปนะครับ พ็อกบาก็มีส่วนร่วมกับเกมรุกบ่อยครั้ง ทำได้ดีกับการเล่นกับบรูโน่ พาตัวเองไป เป็นทางเลือกจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายบ่อยครั้งมากนะ พอพ็อกบาวันนี้ และไปต่อกันที่มาคัสแรชฟอร์ดครับ ในใจผมอยากให้ 10 เต็ม 10 เลย แต่เอาไป 7/10 ก็พอ หมูหกแบบ ผิดเหลี่ยมมากเลยวันนี้ แม่มึงยิงได้ไง ใช้ความเร็วสร้างปัญหาให้กับแนวรับได้ดี ต่อเนื่อง แล้ววันนี้เกือบวางมวยด้วยนะครับ <laughs> แรชฟอร์ด น่าเสียดายที่เจ้าตัวไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ด เสียดายจริงๆ ส่วนตัวสำรองเอดินสันคาวานี่ มาก็7/10ครับลงมาช่วยสกัดในจังหวะ เผาขนต่อๆเลย ได้ทันที โดดเด่นกับเกมรับในช่วงท้ายเกมมงเคลียร์หลายจังหวะมากเอดินสันคาวานี่นึกว่ามาเป็นกองหลัง ก็มาที่เอริกไบยี่ลงมาแทนแฮร์รี่แม็กไวร์ในนาทีที่ 78 นะครับ รับมือกับเกมกดดันได้ดีเป็นกองหลังกระดูกยุงนะครับคนนี้ เล่น 1 นัดพัก 3 นัด ก็มาเนมันย่ามาติดแทนบรูโน่นาทีที่ 86 มาติดก็คงจะงงอ่ะมึงจะส่งกูทำไมวะอีกไม่กี่นาทีเวนเอ้ยกูขี้เกียจอาบน้ำก็ได้ลงสนามมาในนาทีที่ 86 ก็ไม่รู้จะให้คะแนนยังไงครับ โอเคครับ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีข่าวสารความคืบหน้าอะไรผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ